โอ้ย ช่วงนี่ ชอบเลยอินทผลัมต้องถ่ายรูป
Q. No. What is
ผลไม้นะครับ
Thank you.
นักท่องเที่ยวชาวจีนนะเอาผลไม้ให้เขาให้กระรอกนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่นู่นต่อ
Mira ahí, sí, mira, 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 mira.
นี่ <laughs> เอ๊ะ
Sí, thank you. Venga, te voy a hacer una fotito.
No, tú.
No, tú, tú. Thank you, thank you very much. Yo te la hago, yo te la hago.
ให้ฝรั่ง
Thank you very much.
<laughs> ครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ได้มีโอกาสมาน้องๆแล้ว ถือมือเดียว โอ้ย จะหลุดมือไหม อันนี้โอ้โหได้กินอินทผลัมเลยนะ เอา ต้องหยิบให้เหรอ อันนี้อ่ะ อันนี้จึ๊บแหมของแพงซะด้วย โอ้ยเกาะหัว ได้กินของแพงด้วยขึ้นไปนู่นแล้ว อินทผลัมนะครับวันนี้ได้กินอินทผลัม เพื่อนไปไหนหมดเนาะ มันจะมีเจ้าแดงอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เจ้าแหวงแหวงมา <laughs> วิ่งแล้ว โอ้ยมันสูงเกิน นี่ลงมาต้นนี่ดีกว่า ลงมาต้นนี่นี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว เจ้าแหวงเริ่มอ้วนแล้ว ได้อินทผลัม อย่างดีเลย อ้าวหายไปไหนละ มาแล้ว โอ้โหอินทผลัมอิ่มๆเลย คำเดียวเต็มกระเพาะโอ้โหกระโดดไปนู่น เร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ได้ชิ้นใหญ่ๆนะอิ่มแน่นอนวันนี้ ไปไหนกันหมดเนาะ ไปไหนกันหมดเนาะอ้าว เกือบไม่เห็นโทษที เรามองไม่เห็นโทษที โทษที งับ ไปแล้วขึ้นไปแล้ว ได้ชิ้นใหญ่ขึ้นไปเลย เอาลงมาแล้ว อิ่มแล้วเหรอ ลงมาลงมาโอ้ไม่ลงมา เจอแล้วโอ้โหรอเลยรอเลย เฮ้ย ช่วงนี่ ชอบเลยอินทผลัม เงียบเงียบเงียบ โอ้ได้กินของดีด้วยนะ อินทผลัม
媽咪有隻跳咗落嚟草地度啊！
เอาถ่ายรูป
跳 No? What is
ผลไม้นะครับ
Thank you.
นักท่องเที่ยวชาวจีนนะเอาผลไม้ให้เขาให้กระรอกนะครับผม เดี๋ยวเราไปที่นู่นต่อ ฉันรู้ว่าเธอมารอ ไปอยู่ใบนั้นใครจะเอาถึง ลงมานี่ข้างล่างนี่ ลงมานี่ โอ้โห แล้วใครจะไปเอาด้านบนไปให้ถึง ไหนอะอีกตัวหนึ่ง เร็วๆขาว ไหนเอ่ย ตัวนี้กลัวเหรอ ไปไหนละ อิ่มหรือกลัวก็ไม่รู้อิ่มหมดแล้วมั้งจ๊ะเอ <laughs> แอบซ่อนอะไรอยู่ทางนี้ เอา งับโอ้โหได้กินของดีด้วยอินทผลัม งับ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  อ่ะ หนีกล้องอีกไม่ยอมไม่ถ่ายเอ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห โดดไปกินที่นู่น ผาดโผนจริงๆ เดี๋ยวไปทางนู้นต่อ น้องๆรออยู่ฝั่งนู้น
Mira, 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 mira,
นี่
mira, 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 mira.
<laughs> เอ๊ะ
Sí. Thank you. Venga, te voy a hacer una fotito.
No, tú.
No, tú. Thank you, thank you very much. Yo te la hago, yo te la hago.
ให้ฝรั่ง
Thank you very much.
<laughs> ครับผม ไปทางนั้นต่อ มีอะไรก็แบ่งปันนะครับ เพราะชาวฝรั่งเขาอาจจะไม่รู้ว่า น้องเขากินอะไร ก็จำวิ่งหนี อ้าว ฝั่งนี้ทำไมเงียบจัง ไปไหนกันหมด เจอแล้วเจ้าอ้วนเจ้าหมู เจ้าหมูเจ้าหมูโอ้โหอ้วนกลึบ อ้วนกลึม อ่ะ เลือกเอา ไม่กินเหรออิ่มเหรอ แหมลีลา ไปละ โอ้ ปีนสายไฟ นั่นทำอะไรอ่ะ ปีนเสาสายไฟมาดิมาดิ เร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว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 เอาเร็ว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  ลงมานี่ลงมานี่ เอาเร็วเร็ว โอ้ยไม่ถึงไม่ถึงโอ้ยไม่ถึงโอ้ย โอ้ย เอาไม่ถึงเร็วเร็ว มันติดติดโอ้ย ไม่ถึงเอามานี่ใกล้ๆเร็ว อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอา ไม่เอาแล้วงอนละ งอนละอ่ะ อันนี้เลย เออไปต้นนู้นมานี่มานี่ ลงมานี่ เออโอ้โห <laughs> เมื่อกี้ยื้อไม่ถึง
ขยับออกได้ สำหรับรถจักรยานยนต์โปรดอย่า
เฮ้อเฮ้อเฮ้อมาแล้ว สวัสดีครับ เจ้าแดง ชึบชึบ ได้ของดีด้วย อินทผลัม ไปกินแซ่บๆเลย งาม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  เพื่อนเพื่อนไปไหนหมดวะ ไปเรียกเพื่อนเพื่อนมาเร็ว ปกติจะเยอะวันนี้สงสัย โอ้ อยู่นู่น อยู่นู่นเห็น โอ้โหเห็นเราเดินมาวิ่งหาเลย มาแล้วมาแล้ว อินทผลัมแซ่บๆมาแล้วจ้า อินทผลัมแซ่บๆมาแล้วจ้า เอาเร็วๆกระดึบกระดึบ หอมจังเลย อีกตัวมาเนี่ย ฮะ เมื่อกี้เห็นแวบๆโอ้อยู่นู่น นี่ไง ไปไปโอ้ยโอ้ยหิวหิวหิว ขึ้นไปละ ได้ของดี เล็กมา ไม่ตัวเล็กไม่กิน โอ้โห อ๋อ ได้กินของดีแงบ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 เลยนะ ใครมาอยู่ด้านหลัง ขอโทษไม่เห็น ตาบาดดีตับตาบาดดีกับตับตับตาดับกับกับ เอาชิ้นใหญ่ไปเลย
ป่วยแล้วเดินข้ามแดนแล้วมารักษาในโรงพยาบาลไทยแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์ก็ไม่ได้
หมดหรือยังลงมาอีกนะ เร็ว เอาทิ้งเลยเหรอ เอาใหม่เอา โอ้ อิ่มแล้วมั้ง เอาทิ้งอย่างเงี้ยเอาวางไว้นี่แหละ เขาอิ่มแล้วมีคนให้อาหารเยอะครับ 6 โมงแล้วเคารพธงชาติ ปึ๊บ
เวลา 18 นาฬิกา
ว้าวทุกคนต้องยืนเคารพธงชาติครับนี่ครับ สุดยอดจริงๆ อีกตัวรออยู่นู่น เดินไปไม่ได้เดี๋ยวเคารพธงก่อน เฮ้ย เจอตัวเงินตัวทอง ขึ้นต้นไม้ด้วย ประเทศไทยสรีวิชัยชโย เฮ้ยมีตัวเงินตัวทองด้วยเหรอ มีฮุนเซนด้วย มีตัวเซน ชาวัตติกับ เชฟ อยู่ไหนกันเอ่ย เอาวาวนี่เดี๋ยวน้องมากิน เดินไปวนหาเจ้าอ้วนดีกว่า เอา อึ๊บ เชือบงับ ได้ผลไม้ของดีด้วย เอาแงบแงบแงบเอารีบกินเอายังเหลืออีกโอ้โหทิ้งเอาอันใหม่ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเหรอ อ๋อ <laughs> อยากได้อันใหม่ทิ้งเลย ทิ้งอันเก่าไป ตาเอ ชาบัดดีครับ <laughs> เอาเร็ว เร็วขี้เกียจเดินนะเหนื่อย เฮ้ยกระดึบกระดึบกระดึบครับ <laughs> อีกตัวไปไหนอ่ะลงมาเร็ว เอา โอ้ย ลีลาเหลือเกินเอาเร็วเร็ว นางลีลาเหลือเกินนางมาลี ลงมา มาลี เอาเร็วเร็ว มาลีลงมาโอ้โหลีลามาลี โอ้ต้องไปต้นนู้น เลือกต้นด้วยนะมาลีเอ้ย มาลี เอามาลีงอน เอาฮุนเซนชื่อฮุนเซนก็ได้ <laughs> งอนเลยเอาเจ้ากระรอก เร็วเร็วเร็ว โอ้ชื่อมาลีชื่อฮุนเซนงอนเอาเกี่ยวไปนี่แหละ อ๋อน้องงอนเลยไม่ ขนาด ชื่อมาลีชื่อฮุนเซนน้องยังงอนน้องไม่ชอบ หายไปไหนกันหมดแล้วอิ่มกันหมดแล้ว โอ้ยใกล้หมดจ้า โอ้โห กินสูงเลยนะลงมา โอ้โหทิ้ง <laughs> ทิ้งอีกแล้วเอาตัวใหม่แล้วแล้วหนูอยากกินตัวใหม่เอาตัวนี้ชื่ออะไรก่อน แงบ อ่ะแงบโอ้ยล่วง แงบ เอาโอเคกินข้างบนนั่นแหละ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาแบ่งปันน้องๆมาให้อาหารน้องกระรอกนะครับที่สวนจตุจักรเนาะ ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าได้ย้ายงานไปที่นู่นแล้วเนาะก็ไม่ค่อยมีนะเวลามาที่นี่เลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม บ๊ายบาย